นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดสงขลาอ้อนคนใต้ยืนยันเร่งแก้ปัญหาให้กับประชาชนอย่างเต็มกำลังไม่ได้นิ่งนอนใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีลงพื้นที่นครสงขลาไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาลเจ้ามูลนิธิมิตรภาพสามัคคีพร้อมเสี่ยงเซียมซีโดยนายกรัฐมนตรีได้หมายเลข สามแปด ห้าสอง และ สี่ห้า พร้อมกับได้กล่าวทักทายประชาชนที่ออกมารอต้อนรับบริเวณศาลเจ้าโดยระบุว่าสวัสดีประชาชนชาวหาดใหญ่ตลาดกิมหยงทุกคนวันนี้นายกรัฐมนตรีเอาตัวและหัวใจมาฝากด้วยซึ่งเรียกเสียงจากประชาชนในพื้นที่ได้อย่างมากพร้อมระบุด้วยว่าที่ผ่านมาเรารู้อยู่แล้วว่ามีปัญหาอะไรหลายๆอย่างด้วยกันทั้งสถานการณ์โควิด สิบเก้า รวมไปถึงสงครามความขัดแย้งซึ่งส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจโดยรัฐบาลพยายามทำทุกวิถีทางในการที่จะทำให้ประชาชนนั้นอยู่ได้โดยเฉพาะค่าอุปโภคบริโภคที่สูงขึ้นซึ่งเป็นไปตามกลไกตลาดที่สามารถคุมได้เพียงสิบกว่ารายการบางอย่างต้นทุนสูงซึ่งจะต้องดูแลตรงนี้ว่าจะทำอย่างไรต่อไปได้ เมื่อเช้าที่ผ่านมามีการลงพื้นที่ไปดูคลองระบายน้ำซึ่งโครงการจะแล้วเสร็จเร็วๆนี้ทุกโครงการในพื้นที่ภาคใต้นั้นตนได้ดำเนินการมาโดยตลอดยืนยันว่าตนตรวจทุกอย่างด้วยการดำเนินการอย่างระมัดระวังโครงการต่างๆจากสสตนก็รับเข้ามาพิจารณาไม่ได้เลือกปฏิบัติหากสังเกตการใช้จ่ายงบประมาณของรัฐบาลตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นมามีการใช้จ่ายที่สูงขึ้นหลายเท่าทั้งนี้ใครก็ตามที่ไปหาเสียงบอกจะให้นู่นให้นี่คิดเป็นเงินเท่าไหร่ถ้าตนมีตนก็อยากจะให้แต่คูณตัวเลขออกมาแล้วล้นกระดาษงบประมาณไม่พอเพราะฉะนั้นต้องเร่งสร้างรายได้ให้กับประเทศอย่างตลาดกิมหยงคือรายได้เศรษฐกิจฐานรากประชาชนจึงจะอยู่รอดได้วันนี้รัฐบาลเน้นย้ำเรื่องการแก้ไขปัญหาประชาชนรายครัวเรือนหาข้อมูลทั้งหมดและมีกระบวนการแก้ไขปัญหาหนี้สินยืนยันว่าอะไรที่ตนทำได้ก็จะทำให้ได้วันนี้ตนก็รับฟังข้อมูลจากสสตัวแทนของประชาชนโดยขณะที่นายกรัฐมนตรีกำลังกล่าวอยู่ด้านหน้าประชาชนได้ตะโกนขึ้นมาว่าลุงหล่อมากค่ะวันนี้นายกรัฐมนตรีจึงได้ตอบกลับว่าเดี๋ยวกลับไปไม่ต้องกินข้าวแล้วและประชาชนก็ตะโกนมาว่ารักลุงตู่ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้ตอบกลับว่ารักจังหู้ โฆษกรัฐบาลแจงข้อเท็จจริงนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่สงขลาพัทลุงไม่ได้มีการปิดถนนย้ำเจตนาการลงพื้นที่เพื่อแก้ปัญหาให้ประชาชนไม่ต้องการสร้างความเดือดร้อนนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยถึงการโพสต์ข้อความติดแฮชแท็กปิดถนนเพื่อลุงกรณีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพร้อมคณะลงพื้นที่ตรวจราชการจังหวัดสงขลาและจังหวัดพัทลุงในวันนี้ว่า ได้รับการรายงานจากพลตำรวจตรีตานิตรำดิตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงยืนยันไม่มีการปิดถนนเป็นเพียงขอความร่วมมือให้ประชาชนเลี่ยงเส้นทางถนนบางสายเพื่ออำนวยความสะดวกขบวนพาเหรดที่มีการแสดงชุดโนราจำนวนหกขบวนในโครงการส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านการแสดงโนราสืบสานศิลป์แผ่นดินโนรา มรดกโลกภูมิปัญญาไทยวัฒนธรรมมีผู้ร่วมกิจกรรมกว่า เก้าร้อย คนซึ่งเป็นการแสดงของพี่น้องชาวพัทลุงดังนั้นจึงมีการแบ่งการใช้เส้นทางเพื่อให้ขบวนพาเหรดมีความสะดวกและการจราจรยังสามารถใช้ได้ตามปกติขอย้ำว่าการลงพื้นที่ตรวจราชการของนายกรัฐมนตรีในแต่ละครั้งนายกรัฐมนตรีสั่งการทุกหน่วยงานต้องไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่ซึ่งได้มีการกำชับให้ส่วนราชการในพื้นที่ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดโดยเฉพาะการจราจรจะต้องไม่มีการปิดเส้นทางนายกรัฐมนตรีต้องการลงพื้นที่พบปะให้กำลังใจประชาชนเพื่อรับทราบปัญหาโดยตรงไม่ใช่ลงไปแล้วสร้างความเดือดร้อนจึงฝากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งปรับปรุงแก้ไขคำสั่งที่อาจทำให้ประชาชนได้รับความลำบากอย่าทำให้เกิดผลกระทบต่อประชาชนไม่ว่าจะด้านความรู้สึกและการดำรงชีวิตประจำวันทั้งนี้มีข้อน่าสังเกตจากการตรวจสอบพบว่ากรณีเพจพัทลุงปลดแอกซึ่งมีนายณัฐพงษ์เป็นผู้ดูแลเพจเป็นกลุ่มผู้มีความเห็นต่างทางการเมืองมีความเคลื่อนไหวโดยการเชิญชวนมวลชนมายื่นหนังสือร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดพัทลุงน่าจะเป็นความเคลื่อนไหวเพื่อเป็นการดิสเครดิตทางการเมืองด้วยหรือไม่ พรรคเศรษฐกิจไทยนำพวงมาลัยเข้ารดน้ำอวยพรพลเอกประวิตรเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ พลเอกวิทย์ เทพหัสดิน ณ อยุธยาหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคเศรษฐกิจไทยนำคณะกรรมการบริหารและสสของพรรคอาทินายบุญสิงห์วรินทร์รักษ์นายไผ่ลิกนายภาคภูมิบูลประมุขนางทัศนาพรเกตเมธีการุณนายจีรเดชศรีวิราชนายธนสิทธิ์โคสุรัตน์นายปัญญาจีนาคำและนายยุทธนาโพธสุทนเป็นต้นนำพวงมาลัยดอกไม้เข้ารดน้ำอวยพรพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและในฐานะรองนายกรัฐมนตรีเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ที่มูลนิธิป่ารอยต่อโดยบรรยากาศเป็นไปด้วยความสดชื่นยิ้มแย้มแจ่มใสโอกาสนี้พลเอกประวิตรได้อวยพรให้พลเอกวิทย์และร้อยเอกธรรมนัสตลอดจนกรรมการบริหารและสสของพรรคเศรษฐกิจไทยทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงประสบความสำเร็จในการทำหน้าที่ดูแลประชาชนรวมทั้งการเลือกตั้งอีกด้วย นายแพทย์ชลน่านคาด ยี่สิบหก เมษายนได้ข้อสรุปประเด็นซักฟอกทั้งหมดหวังกฎหมายลูกสองฉบับบังคับใช้ก่อนอภิปรายไม่ไว้วางใจ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วผู้นำฝ่ายค้านและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงความคืบหน้าในการอภิปรายไม่ไว้วางใจตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้ ร้อยห้าสิบเอ็ด ของพรรคการเมืองฝ่ายค้านว่าในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้หัวหน้าพรรคการเมืองฝ่ายค้านจะมีการประชุมผ่านระบบซูมเพื่อกำหนดประเด็นการอภิปรายและติดตามความก้าวหน้าเชื่อว่าจะได้ข้อสรุปเรื่องเนื้อหาที่จะอภิปรายจากนั้นจะได้ข้อสรุปว่าจะอภิปรายรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลหรือจะอภิปรายทั้งคณะขณะเดียวกันได้จัดตั้งคณะทำงานชุดหนึ่งเพื่อพิจารณาประเด็นและเนื้อหาที่จะใช้ในการอภิปรายโดยมีนายสุทินคลังแสงเป็นประธานและคาดว่าพรรคฝ่ายค้านจะยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจหลังจากที่คณะกรรมาธิการกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งได้เสนอรายงานต่อประธานรัฐสภาในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้ จากนั้นไปหนึ่งสัปดาห์รัฐสภาจะใช้เวลาในการพิจารณาบรรจุระเบียบวาระการประชุมรัฐสภา โดยประเมินว่าร่างกฎหมายงบประมาณจะเข้าสู่สภาพิจารณาในวันที่ หนึ่งถึงสอง มิถุนายนนี้ ส่วนร่างกฎหมายลูกว่าด้วยการเลือกตั้งทั้งสองฉบับรัฐสภาจะได้พิจารณาช่วงกลางเดือนมิถุนายนซึ่งฝ่ายค้านคาดหวังว่าจะให้ร่างกฎหมายทั้งสองฉบับบังคับใช้ก่อนที่จะมีการลงมติอภิปรายไม่ไว้วางใจ ซึ่งคาดว่าอาจจะเป็นช่วงปลายเดือนมิถุนายนหรือต้นเดือนกรกฎาคมจะได้อภิปรายไม่ไว้วางใจและไม่สามารถที่จะยืนยันได้ว่าจะมีการยุบสภาก่อนที่กฎหมายลูกจะจัดทำแล้วเสร็จหรือไม่ เนื่องจากอยู่ที่นายกรัฐมนตรีพิจารณาตัดสินใจ และย้ำว่าหากรัฐบาลไปสร้างทางตันทางการเมืองหรือเดดล็อกทางการเมืองจะทำให้ประเทศเกิดความวุ่นวายหากยุบสภาแล้วจัดการเลือกตั้งไม่ได้ก็จะเป็นปัญหา ส่วนประเด็นการยื่นตีความวาระดำรงตำแหน่ง แปด ปีของนายกรัฐมนตรีนั้น ย้ำว่าอย่างน้อยต้องให้มีการจัดทำกฎหมายลูกว่าด้วยการเลือกตั้งแล้วเสร็จไปก่อนถึงจะมีการยุบสภานอกจากนี้หากสภาผู้แทนราษฎรเอาจริงเอาจัง ไม่ต้องการให้รัฐบาลบริหารประเทศต่อ ก็ไม่รับร่างกฎหมายงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รัฐบาลก็อยู่ไม่ได้ การอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ไม่ต้องพูดถึง ซึ่งเชื่อว่าเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะหากมีเสียงจากพรรคร่วมรัฐบาลไม่รับร่างกฎหมายงบประมาณ นั่นหมายความว่ามีการตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวแล้ว ว่ารัฐบาลไปต่อไม่ได้ รัชดาแถลงน้ำตาคลอสยบข่าวลือยืนยันเจ็ดกรรมการบริหารพรรคหญิงไม่ลาออกปมปรินมีแค่สองคนยื่นลาออกโต้เกมดึงอภิสิทธิ์กลับมาเป็นหัวหน้าขณะมั่นใจในอุดมการณ์วันนี้ที่พรรคประชาธิปัตย์จากกรณีที่มีกระแสข่าวว่ากรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์สัดส่วนของผู้หญิงจะลาออกจากการเป็นกรรมการบริหารพรรคและสมาชิกพรรคเพื่อแสดงความรับผิดชอบจากกรณีนายปริญญ์ พานิชภักดิ์อดีตรองหัวหน้าพรรคถูกดำเนินคดีในข้อหาคุกคามทางเพศนั้นล่าสุดนางสาวรัชดาธนาดิเรกพร้อมด้วยนางเจิมมาศจึงเลิศสิริและนางสาวผ่องศรีธาราภูมิกรรมการบริหารพรรคร่วมกันแถลงข่าวโดยนางสาวรัชดามีสีหน้ากังวลน้ำเสียงสั่นเครือและมีน้ำตาคลอตลอดการแถลงพร้อมยืนยันว่ากระแสข่าวดังกล่าวไม่เป็นความจริงท่ามกลางสถานการณ์การตัดสินใจที่ยากลำบากกรรมการบริหารพรรคทุกคนไม่เคยปฏิเสธความรับผิดชอบแต่ไม่ต้องการแสดงความคิดเห็นหรืออะไรก็ตามที่ทำให้เห็นว่าพรรคเกิดความแตกแยกโดยกรรมการบริหารพรรคสัดส่วนผู้หญิงที่เหลืออยู่เจ็ดคน ยังคงทำหน้าที่ตามเดิมที่ได้รับมอบหมาย ยังคงมุ่งมั่นและเชื่อมั่นในอุดมการณ์ของพรรค โดยที่จะไม่มีการลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรค รวมถึงกรรมการบริหารพรรค ซึ่งขณะนี้มีกรรมการบริหารพรรคลาออกแค่สองคน คือนายกนกวงศ์ตระงานลาออกจากรองหัวหน้าพรรค และนางมาริกาบุญมีตระกูลมหาสุข ลาออกจากกรรมการบริหารพรรคเท่านั้น ขณะเดียวกันนางสาวรัชดาย้ำว่ากรรมการบริหารพรรคสัดส่วนของผู้หญิงทั้งเจ็ดคนยังคงที่จะยืนหยัดทำงานต่อสู้เพื่อสิทธิสตรีตามที่ได้รับมอบหมายต่อไปและกรรมการบริหารพรรคทุกคนพร้อมที่จะรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นยินดีรับผิดชอบกับความรู้สึกของประชาชนด้วยการมุ่งมั่นทำงานต่อไปเพื่อกอบกู้ความเป็นสถาบันการเมืองของพรรคประชาธิปัตย์ให้กลับคืนมาเหมือนเช่นในอดีตส่วนหลังจากนี้จะมีใครพิจารณาหรือตัดสินใจลาออกจากกรรมการบริหารพรรคหรือสมาชิกพรรคก็เป็นเรื่องของแต่ละบุคคลที่จะต้องตัดสินใจเองในอนาคตเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมทั้งนี้ยืนยันว่าไม่ใช่กระบวนการเขย่าเก้าอี้หัวหน้าพรรคคนปัจจุบันเพื่อให้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกลับมาเป็นหัวหน้าพรรคเพราะพรรคมีความเป็นพรรคการเมืองไม่ต้องฟังคำสั่งใครสำหรับกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์ขณะนี้เหลืออยู่สามสิบสี่จากทั้งหมดสามสิบเจ็ดคน ศาลอนุญาตให้ประกันตัวชั่วคราวสิบตำรวจตรีนรวิชญ์ขับบิ๊กไบค์ชนหมอกระต่ายตีราคาประกัน สองแสน บาทภายหลังศาลอาญามีคำพิพากษาลงโทษจำคุกและปรับสิบตำรวจตรีนรวิชญ์บัวดกจำเลยคดีชนหมอกระต่ายแล้วต่อมาบิดาและผู้บังคับบัญชาของสิบตำรวจตรีนรวิชญ์บัวดกจำเลยได้ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างอุทธรณ์โดยใช้ตำแหน่งราชการเป็นหลักทรัพย์โดยศาลอาญาพิจารณาแล้วอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวจำเลยระหว่างอุทธรณ์โดยตีราคาประกัน สองแสน บาทอัจฉริยะพาผู้เสียหายร้องกองปราบกรณีถูกผู้กำกับโรงพักอมเงินค่าสินไหมกว่าล้านบาท วันนี้ ยี่สิบห้า เมษายนที่กองบังคับการปราบปรามนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนำนายสมคิดละอองนวลพ่อของนายปริญญาละอองนวลที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ชนกับรถผู้กำกับการจนเสียชีวิตมาร้องแจ้งความแก่กองปราบในกรณีที่ถูกผู้กำกับการโรงพักแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรีหลอกให้เปิดบัญชีและอมเงินค่าสินไหมทดแทนนายอัจฉริยะกล่าวว่านายสมคิดได้ถูกผู้กำกับรายดังกล่าวหลอกลวงเกี่ยวกับเงินค่าสินไหมทดแทนที่จะได้รับตามสิทธิ์ของผู้เสียหายโดยนายสมคิดจะได้รับตามสิทธิ์จำนวน หนึ่งล้านห้าแสน บาทแต่ไม่ได้รับเงินตามจำนวนนั้นอีกทั้งยังข่มขู่ให้เปิดบัญชีธนาคารรวมถึงบังคับให้นายสมคิดทำหนังสือมอบอำนาจก่อนที่ผู้กำกับจะยึดหนังสือมอบอำนาจไว้พร้อมกับพูดจาบังคับข่มขู่ว่าถ้าไม่ทำตามจะไม่ได้รับเงินช่วยเหลืออย่างไรก็ตามนายสมคิดได้เปิดรับแจ้งเตือนบัญชีธนาคารเมื่อมีเงินเข้าบัญชี หนึ่งล้านห้าแสน บาทผู้กำกับจึงเรียกให้ไปรับเงินที่โรงพักแต่กลับได้เงินมาเพียง หนึ่งแสน บาททำให้รู้ว่าโดนผู้กำกับคนดังกล่าวเอาเงินไปเป็นเหตุให้วันนี้มาแจ้งความร้องทุกข์ นายอัจฉริยะกล่าวว่าคดีนี้มีการทำกันเป็นขบวนการ มีตั้งแต่ผู้กำกับการไปจนถึงพนักงานสอบสวน โดยเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อหาลักทรัพย์โดยใช้กลอุบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก ไอ เอ็น เอ็น Breaking News